คุณแม่ ต้อมเราได้เสมอ โอ้ยขอบคุณมากเลยขอบคุณอาม่านะคะ
ขอบคุณนะครับผม
ขอให้อาม่าอายุมั่นขวัญยืนแข็งแรงนะครับ ขอบคุณขอบคุณ ก็อย่างเพลงเลยคิดถึงใจจะขาดเพราะว่าคิดถึงทุกคนมากเลยคิดถึงแฟนๆบ้านของน้องโตโต้ธนเดช
ครับ
นะครับหรือไม่ว่าบ้านต้อมธนพลซึ่งหลายงานเนี่ย ก็ได้พบเจอน้องบ้างแล้วนะครับเพราะว่าน้องมีงานอีเวนต์ร้องเพลงแต่ผมเนี่ย <laughs> พอมีงานร้องลิเกปุ๊บ กับมีสถานการณ์มีลิเกติดโควิดเขาก็ต้องเลื่อนงานไปอีกอะไรอีกอย่างเงี้ยก็โอ้ผมนะแทบจะไม่ใช่ลิเกละ
อ่าใช่ เขาตัดชุดลิเกไว้เพียบเลยไม่ได้ใส่สักที
แต่ทำไมไม่รู้
ทุกวันนี้เขาใส่ชุดลิเกไปฟิตเนสครับ
เนี่ย มีไอเดียอยู่เสียดายแต่กลัวคนจะแตกตื่นโอ๊ะแป๊ะเล่นออกกำลังกาย
เออ เออแต่ถ้าวันไหนทำบอกนะผมจะไม่ไป
ทำไมครับ
เออ
<laughs> เออจริงๆจริงๆและนี่เมาส์นิดนึง
เมาเลย
นานๆผมก็จะมีงานลิเกทีมันจะเป็นเขารับเชิญให้เป็นพระเอกให้เขาคณะพี่ผาภูมิใช่ไหมเขากำหนดแล้วตอนนี้ผมเห็นผมดูคิวงานคุณแล้วไม่ตรงคุณไม่มีงานคุณจะมีอีกวันหนึ่ง
ครับ ครับ อ่า อ่าฮะ อืม
ผมก็เลยแคปที่แอดมินพี่เจี๊ยบโพสต์เพื่อไปประชาสัมพันธ์ให้กับใครที่เป็นเพื่อนในเฟซผมในแชทว่าถ้ามีโอกาสก็ไปเชียร์ผมนะคะบ้างอะไรเงี้ยปุ๊บส่งมาโอ้โหเสียดายจังวันธรรมดาเสียดายจังเลยบางคนว่าติดงานไปไม่ได้โอ้ไม่เข้าใจครับไม่เป็นไรเลยครับไม่เป็นไรไว้โอกาสหน้าพออีกวันหนึ่งคุณไปงานปุ๊บผมเห็นรูปแอดมินโพสต์เลยโพสต์คลิปนี่นั่งอยู่หน้าเลย
ครับ อ๋อไปไม่ได้ โอ้ติดงานไปไม่ได้เออ อืม ครับ
ผมเชื่อแล้วเขารักคุณ
ของอย่างนี้
นะ
มันแข่งกันไม่ได้อ่ะ
ผมส่งไปปุ๊บโหเสียดายจังวันธรรมดาติดงานมากพออีกวันงานคุณผมเป็นแอดมินโพสต์ แล้วผมจำได้แม่นเลยนั่งอยู่ข้างหน้าเลยนะ
นี่แหละ นี่แหละดูกันตรงนี้แหละเห็นไหมล่ะ
ดูกันตรงนี้เนี่ยมันดูกันตรงนี้
เห็นไหมล่ะ
ดูตรงนี้
เขาว่างเพื่อผมเสมอ
ผมยอกไม่อะไรไม่อะไรเข้าใจเข้าใจ
คุณนะคุณหยอกแต่ว่าเนี่ยเรื่องจริง เออ คุณอะแซวเล่นแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงไง
นี่เขาเลื่อนมาเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้เขากลับมาจัดแล้วนะครับฝากประชาสัมพันธ์วันที่ 11 ที่จะถึง
ครับ
ผมไปรับเชิญเป็นพระเอกให้คณะพี่ผาภูมินะครับแต่คราวนี้เขามีมาตรการเข้มงวดแล้วเขามีการ
ครับ
กั้นระหว่างนักแสดงบุคลากรทั้งหมดมีการตรวจ ATK
ครับผม
นะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตรวจท่านผู้ชมก็คือ สามารถไปชมได้แต่เขาจะมีเว้นระยะ
อะไรนะ นั่นนั่นดูสิเขาถามด้วยนั่น ว่าตรงหรือเปล่า
อย่ามาถามเลยต่อให้ไม่ตรงก็หูยเสียดายวันธรรมดา พอไปงานโต๊ะปุ๊บ หยอกหยอกจ้า งานที่ลพบุรีครับคุณ ป้านวล ใกล้ใกล้ป้านวลเอ้ย
เอาแล้ว มีหลักฐานแล้วหนึ่งท่านนะฮะ แม่นวลต้องไปนะเอาล่ะ
แม่นวลวัดธรรมอะไรนะ วัดธรรมนิกาวาส
นั่นแหละเดี๋ยวสรุปวันที่11อ่ะเหลือแม่นวลไปนั่งพัดอยู่คนเดียว
ไม่เป็นไรนะแม่นวลนะแล้วถือแม่นวลถือป้ายคนเดียวก็ได้
ฝากด้วยนะครับไปเป็นกำลังใจพี่ต้อมหน่อยนะครับผม
ฝากด้วยฝากเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจหน่อยนะฮะ
หน้าก็เหมือนกันไม่เป็นไรหรอกคิดว่าเป็นโต๊ะก็ได้เห็นไหมล่ะ
ใช่
ไม่เป็นไรหรอก
ใช่เออคำเอฟเนาะ อย่างนี้เลยนะเอฟอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วแต่อุ้ยพี่ต้อมผมขอโทษครับขอโทษ
มันเหมือนไง ยิ่งข้างหลังใส่สูทอะไรเหมือนกันหมดเลย
ใส่สูทแล้วไงข้างๆผม
ทรงผมอะไรเหมือนกันหมด
ยังมาย้ำอีกเหมือนจริงๆพี่ผมขอโทษ อีหยังครับ อ๋อ